ค่ะสาวๆกิ๊บเอาบรรยากาศ ตอนนี้หิมะกำลังตกมาให้ดูนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของ Winter Fashion นั่นเอง คือกิ๊บจะมาสอนว่าเราจะแต่งตัวยังไงนะคะ ในช่วงที่อากาศมันหนาวต่ำกว่าศูนย์องศานะคะเพราะอย่างที่เห็นตอนนี้ละค่ะ หนาวมากหิมะก็ตกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
หน้าหนาวที่กิ๊บว่าเนี่ยนะคะก็คืออุณหภูมิอะไรก็ตามที่ต่ำกว่าศูนย์องศาค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยมันหนาวกว่านั้นไปได้อีกเยอะเลยนะคะเพราะอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือหิมะตกอยู่แล้วอุณหภูมิเนี่ยประมาณลบแปดองศานะคะอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่นี่ก็ลบสิบหกองศานะคะเพราะฉะนั้นมันคือหนาวมากแล้วนอกจากความหนาวแล้วเนี่ยพอต่ำกว่าศูนย์องศาแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของลมแรงมีเรื่องของหิมะแล้วบางทีหิมะละลายแล้วอะไรมันเป็นฝนเป็นน้ำอะไรขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคลิปของกิ๊บในวันนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการเอาตัวรอดในอากาศที่มันหนาวขนาดนี้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของความสวยงามเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะแต่รับรองว่าเอาชีวิตรอดในอากาศหนาวแบบนี้ได้แน่นอนละค่ะแล้วเวลาเราเลือกเสื้อผ้าในอากาศหน้าหนาวอย่างนี้นะคะเราต้องเลือกเราต้องมองด้วยว่าอุณหภูมิวันนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงเราไม่ได้แค่ว่าเลือกเสื้อผ้าหน้าหนาวแต่เราต้องมองด้วยว่าพรุ่งนี้จะหิมะตกหรือเปล่าพรุ่งนี้จะมีฝนตกหรือเปล่าเพราะว่าหิมะเนี่ยจริงๆมันฟังแล้วดูน่ารักแต่จริงๆมันคือฝนเป็นฝนที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันอยู่บนบนพื้นหรือบนอะไรเนี่ยมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนตัวเราหรือโดนเสื้อผ้าเราเนี่ยมันจะละลายค่ะแล้วมันจะกลายเป็นน้ำเพราะฉะนั้นเวลาเลือกเสื้อผ้าหน้าหนาวที่กิ๊บจะมาแนะนำนี้นะคะต้องทั้งกันหนาวได้แล้วก็กันน้ำกันหิมะกันฝนได้ด้วยล่ะค่ะการแต่งตัวหน้าหนาวนะคะก็คือเหมือนกับคลิปที่แล้วที่กิ๊บแนะนำว่าเราต้องทำเป็น layer หลายๆชั้นนะคะซึ่งชั้นในที่สุดนะคะก็เริ่มจากอย่างนี้เลยค่ะก็คือเสื้อแขนยาวนะคะแบบนี้นะคะจะใส่เป็นรองจอนก็ได้หรือว่าอย่างตัวนี้ของกิ๊บเนี่ยคือเป็น Heattech ของ Uniqlo นะคะซึ่งถ้าต่ำกว่าศูนย์องศาเนี่ยอย่าซื้อรุ่นธรรมดาเพราะรุ่นธรรมดาเนี่ยมันรับมือไม่ไหวแล้วค่ะกิ๊บที่กิ๊บใส่อยู่ตอนนี้นะคะเป็นรุ่น Extra Warm นะคะซึ่งเขาบอกว่าจะอุ่นกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าหรือว่าจะซื้อรุ่น Ultra Warm ซึ่งมันอุ่นกว่านั้นเข้าไปอีกนะคะหรือจะซื้อยี่ห้อที่แพงๆกว่านั้นก็ได้อย่างตัวนี้ของกิ๊บเนี่ยเป็นยี่ห้อ Patagonia นะคะซึ่งคือมันอุ่นมากแต่ว่าราคามันก็สูงไปมากด้วยนะคะถัดมานะคะก็คือชั้นของเสื้อสเวตเตอร์แบบนี้นะคะซึ่งเป็นเสื้อไหมพรมนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องเลือกแบบที่หนาๆนะคะแล้วก็เลือกแบบที่เอาอุ่นๆนะคะจะให้ดีนะคะเป็นคอเต่านะคะเพราะว่าบริเวณคอเนี่ยมันเป็นบริเวณที่บางครั้งเนี่ยเสื้อผ้ามันปกคลุมไม่สนิทใช่ไหมคะลมผ่านมาแค่นิดเดียวเนี่ยมันหนาวมากเพราะฉะนั้นเป็นสเวตเตอร์เป็นคอเต่าแบบนี้ดีที่สุดนะคะต้องเลือกแบบหนาเราจะให้ดีเนี่ยเลือกแบบมีขนสัตว์ด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามีขนสัตว์ด้วยเนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราจากอากาศด้านนอกได้ดีกว่าเยอะเลยทีเดียวละค่ะ สำหรับท่อนล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างกิฟนะคะ กิฟใส่ไปทำงานธรรมดานะคะ แค่เจออากาศหนาวระยะสั้นๆไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ กิฟจะใส่กางเกงยีนผ้าหนาธรรมดานะคะ หรือว่าคุณจะซื้อแบบพวก Uniqlo นะคะ ที่เป็นกางเกงนะคะ ที่มีระบบการทำความอุ่นอยู่ด้านในก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องไปเที่ยวเจอกับหิมะทั้งวันอยู่กับอากาศข้างนอกทั้งวันเนี่ย กิฟแนะนำนะคะว่าให้ใส่ Uniqlo นะคะ แบบ extra warm นะคะ หรือใส่ long john เข้าไว้ข้างใต้กางเกงอีกชั้นหนึ่งก็ดีค่ะ ต่อมานะคะคือชั้นที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ นั่นคือเสื้อโค้ทนั่นเอง เสื้อโค้ทเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับเสื้อโค้ทหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่นี่นะคะก็คือเสื้อโค้ทขนเป็ดนั่นเองค่ะทำไมต้องเป็นเสื้อโค้ทขนเป็ดนะคะ คือด้านในเนี่ยมันบรรจุขนเป็ดไว้ ซึ่งประสิทธิภาพกันความหนาวของมันเนี่ยคือสุดยอดแล้วนะคะ แล้วเวลาซื้อเสื้อขนเป็ดแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คือเราต้องดูด้วยว่ามีเปอร์เซ็นต์ของ down fill เท่าไหร่ ก็คือมีขนเป็ดอยู่ในนี้เท่าไหร่นั่นเอง บางร้านเนี่ยเขาจะบอกไว้นะคะ อย่างต่ำนะคะ ควรจะมี down fill นะคะ ไม่ต่ำกว่า หกร้อย นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเยอะนะคะ ก็คือยิ่งอุ่นค่ะ ต่อมาคือเราต้องดูผ้าด้วยค่ะ ผ้าที่เราเลือกนะคะ จะต้องเป็นผ้าที่กันน้ำค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าเป็นผ้าที่กันน้ำ ทำไมต้องกันน้ำ แน่นอนว่าเวลาที่หิมะตกลงมาแล้วเนี่ยเวลามันละลายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบที่ไม่กันน้ำนะคะ โค้ทมันจะเปียกค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เสื้อโค้ทแบบผ้าบางๆที่ไม่ได้กันน้ำนะคะ พอโดนน้ำปั๊บประสิทธิภาพการกันหนาวของมันคือไม่มีแล้วค่ะ เสื้อดาวที่เป็นผ้าบางๆแบบนี้นะคะ แบบนี้คือใช้ได้เฉพาะเวลาที่อากาศมันไม่หนาวมากเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ได้กันลมเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้กันน้ำด้วย พอโดนหิมะตกหรือโดนฝนตกใส่แบบนี้นิดเดียวปั๊บตัวนี้คือใช้ไม่ได้แล้วค่ะ แต่ตัวนี้จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่ามันหนาวมากจริงๆ คุณสามารถเอามาใส่ ซ้อนเป็นชั้นในแบบนี้อีกชั้นหนึ่งได้ ก่อนที่จะหยิบโค้ทมาใส่แบบนี้นะคะ ฮูดแบบนี้นะคะสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่หิมะตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่หมวกก็ได้แต่คุณเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าใส่หมวกนะมันก็จะคลุมแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าฮูดแบบนี้เนี่ยมันคลุมไปหมดเลยแล้วมันอุ่นกว่ากันเยอะเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีขนเป็ดด้วยละค่ะ แล้วขนสัตว์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีหน้าที่ด้วยนะคะ คือมันจะช่วยกันไม่ให้หิมะเข้ามาที่โดนที่หน้าของเราละค่ะ โค้ทที่กิ๊บจะแนะนำแบบนี้นะคะ ก็แนะนำนิดนึงว่ามันควรจะซื้ออะไรที่มันราคาค่อนข้างสูงนิดนึงละค่ะ อย่างที่กิ๊บจะแนะนำนะคะว่าคือดีนะคะ ก็คือของยี่ห้ออย่าง The North Face ของโคลัมเบียของพาทาโกเนียอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอุ่นเชื่อถือได้ว่าประสิทธิภาพกันหนาวเนี่ยคือเยี่ยมแน่นอนนะคะ อย่างตัวนี้ที่กิ๊บใส่นะคะ เป็นของยี่ห้อ ที เอ็น เอ ของแคนาดานะคะ อุ่นด้วยแล้วก็ทรงสวยดีด้วยละค่ะ โค้ทที่ไม่ใช่ขนเป็ดนะคะ แล้วก็เป็นผ้าวูแบบบางๆแบบนี้นะคะ เอาจริงๆคือใส่แล้วมันสวยกว่าค่ะ กิ๊บก็รู้เนี่ยกิ๊บก็ชอบกว่านะคะ คือใส่แล้วมันให้มาดแบบสวยๆ แล้วก็ดูไปเที่ยวเมืองนอกดีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่เหมาะกับอากาศแบบนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันทนอากาศหนาวได้ไม่มากนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบบให้กันอากาศหนาวได้จริงๆเนี่ยคือมันจะแพงมาก วิธีการเลือกซื้อโค้ทวูแบบนี้นะคะ คือต้องเลือกที่เป็นผ้าขนสัตว์นะคะ มากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แล้วผ้าจะต้องหนาด้วยค่ะ อย่างตัวที่กิ๊บซื้อตัวนี้ยังค่อนข้างบางไปนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะใช้ฮูดของพาก้าตลอดเวลา เพราะมันถ่ายรูปไม่สวยใช่ไหม ก็คือจะต้องมีหมวกแบบนี้ค่ะ ทางที่ดีนะคะ ควรจะต้องเป็นหมวกไหมพรมนะคะ คือไม่เน้นสวย เอาเน้นอุ่นเป็นหลักเนาะ แล้วควรจะต้องปิดหูได้ด้วย เพราะอะไรเวลาที่อากาศหนาวๆเนี่ยใบหูของเราเนี่ยมันจะหนาว มันจะเย็น แล้วก็แบบเย็นเจี๊ยบเลยจนปวดเลยนะคะ อีก item นะคะที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอนะคะ หายิ่งหนานะคะ ยิ่งอุ่นได้ยิ่งดีนะคะ อย่างถ้าเวลากิ๊บหนาวมากๆนะคะ กิ๊บต้องห่อขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถุงมือค่ะ ถุงเท้านะคะ ก็ต้องเลือกเป็นถุงเท้าผ้าขนสัตว์นะคะ เป็นถุงเท้าเขาจะเรียกว่า wool sock นะคะ ซึ่งผ้ามันจะหนาแล้วก็จะนุ่มมากๆ แล้วแบบนี้นะคะ มันจะช่วยกันอุ่นได้เยอะเลยค่ะ ถุงเท้าธรรมดานะคะ ที่ซื้อมาจากเมืองไทยที่ไม่ใช่เป็นผ้าขนสัตว์นะคะ บอกตามตรงเลยนะคะ ว่ามาถึงที่นี่เนี่ย มันไม่ช่วยอะไรเลยแหละ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก ต้องใส่แบบนี้เท่านั้น มาถึงเรื่องสำคัญกันนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องของรองเท้าค่ะ รองเท้าบูทแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับวันที่อากาศไม่ได้หนาวมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับวันที่หิมะนะคะ ตกแล้ว แล้วก็แห้งๆแล้วเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะ หิมะกำลังตกอยู่ กำลังเปียกอยู่ หิมะกำลังละลายนะคะ แบบนี้นะคะ คือใส่แล้วมันจะลื่นมากนะคะ แล้วมันก็จะเปียกด้วยล่ะค่ะรองเท้าบูทนะคะ ที่สำหรับใส่นะคะ เวลาที่หิมะตกนะคะ ต้องมีข้อสำคัญสามอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือกันน้ำค่ะ สองนะคะ คือต้องมีดอกที่ฐานของรองเท้านะคะ ขออนุญาตเลยก็คือดอกรองเท้านะคะ ที่มีบั้งชัดเจนแบบนี้ละค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยกันลื่น เวลาที่หิมะตกแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยมันจะมีฉาบเป็นน้ำอยู่ด้านบนนะคะ แล้วมันเดินแล้วมันจะลื่นมาก ข้อสามนะคะ ก็คือต้องมีความอุ่น อย่างรองเท้าคู่นี้ของกิ๊บนะคะ ด้านในนะคะ ก็คือมีเป็นขนสัตว์ด้านใน สำคัญอีกอย่างที่ห้ามลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าหิมะตกนะคะ อย่าลืมพกร่มด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหิมะมันก็คือฝน เห็นไหมคะว่าใช้ชีวิตหน้าหนาวที่นี่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะ มันต้องมีอะไรที่มีการเตรียมตัวหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มันหนาว มันทั้งหนาว มันทั้งเปียก แล้วมันก็ทั้งลำบากด้วย แต่ยังไงก็ตามนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหิมะตกนะมันเป็นเวลาที่แบบเราเห็นแล้วเราก็มีความสุขค่ะ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย หนาว